วงวิชาการยกระดับผลกระทบสุขภาพหรือว่า เอช ไอ เอ นะคะผลักดันสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในกิจการพลังงานเหมืองแร่และ เอฟ ที เอ ค่ะ การประชุมวิชาการการประเมินผลกระทบทางสุขภาพหรือ เอช ไอ เอ ในหัวข้อเรื่องผลกระทบของกระบวนการประเมินผลกระทบทางสุขภาพของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติร่วมกับสถาบันการจัดการระบบสุขภาพภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีข้อเสนอการประยุกต์ใช้ เอช ไอ เอ ในนโยบายสาธารณะที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนคือนโยบายพลังงานของประเทศไทยการจัดการทรัพยากรสินแร่และเหมืองแร่ของประเทศไทยและกระบวนการเจรจาการค้าระหว่างประเทศหรือ เอฟ ที เอ รวมทั้งข้อเสนอกลไกและกระบวนการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิรูปประเทศไทยซึ่งก็จะมีการนำข้อมูลเสนอต่อสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.เพื่อพิจารณาให้บรรลุเป็นสาระสำคัญในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไปค่ะ